หุ้นในฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นในฮาครับกับรางวัลหุ้นสุดติ่งกระดิ่งแมวประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับเดี๋ยวมาพูดเรื่องหุ้นกันก่อนนะฮะตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ปิดที่ 1517 ครับคุณผู้ชมครับหลุดจาก 1520 ลงมาอ้าวเฮ้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรครับ 1,500 เนี่ยยังเป็นจุดที่ support อยู่เหมือนกันก็คือจุดแนวรับนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้แน่นอนจะพาอาจารย์ใหญ่มานะฮะ เดี๋ยว
นี่ไงแฮร์รี่ทำไมไม่ไปเรียน
อาจารย์ใหญ่ที่ว่าเนี่ยโอ้ดาวดอยเลยเหรอ
โอ้ทำไมไม่ไปเรียนเนี่ยฮะ
โอ้โหตายสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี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 ครับ
โอ้ ไม่ไปเรียนนี่ต้องโดนเสกแล้ว
อ๋อเสกคาถาอะไรครับ
สแลนไฟ
โอ้ยเป็นคาถาในการใช้โจมตีป้องกันตัว
เดี๋ยวก็เป็นควายแล้วเนี่ยไม่ไปเรียน
คือเซอร์ไฟนี่คือด่าว่าผมเป็นควายแม่
ก็ไม่ยอมไปเรียนไง
จริงๆเลยอ๋อนี่คือวันค้รูครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนก็ต้องเชิญครูมาแต่ไม่คิดว่าจะเป็นศาสตราจารย์
โอ นี่ ศาสตราจารย์ดอเตอร์ดอ
ที่มาเนี่ย อะไรนะ
ดอเตอร์ดอ
ดัมเบิลดอร์มีแต่ดอเตอร์มีแต่ดัมเบิลดอร์
พูด ต้องชัดเจน
ภาษาอังกฤษต้องชัด
ใช่
เอาจริงเหรอ
ใช่ บ้านมีสองประตู
จะสอน บ้านมีสองประตูคืออะไร
double door
เออจริงว่ะดัมเบิลดอร์เอาว่าไปวันนี้จะสอนอะไรผมหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เอาอย่างนี้ต้องสอนภาษาอังกฤษหน่อย
เอาสอนภาษาอังกฤษ
พอพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
เอาโถเรียนมาแต่เด็กโถอาจารย์ก็
โอ้ เอากลอง
กล่องบล็อก
สำเนียงไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมาดู
เอาโอเค
อ่ะ
กล่อง
box
กล่องกล่องกล่อง
box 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 สำเนียงต้องได้ accent ต้องดี
อาจารย์ งั้นเดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง
คำอะไร
อ่ะหมึกหมึก หมึกหมึกหมึก โอ้โห
เห็นไหม
สเต็ปเสียงดีมาก
ต้องดีมากเลย
อีกอันหนึ่งชามก็ต้องโบใช่ป่ะชาม
อ่ะ เบา
โอ้โหเสียงสำเนียงดีชามชามชาม
เบาเบาเบา
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ไอ้คำหนึ่งอะไร
ผมภาษาอังกฤษ ผม เอางี้เอามารวมกัน
เอามิกเลยเหรอ
กล่องกล่องกล่องชาม
บุ๊กบุ๊กบุ๊กแบบ
อ่ะพร้อมแล้วเอาไปเดี๋ยวไม่ข้ามนะ
บอย ไม่ใช่หมาเออนะ
สเตเสียงดีจริงๆ
เออ
เดี๋ยว นี่อาจารย์สอนเรื่องภาษาอังกฤษใช่ไหมเดี๋ยวสอนหุ้นอาจารย์ดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวไปดูผู้เข้าชิงหุ้นสุดติ่งสัปดาห์นี้
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยประกาศให้หน่อย
ได้เลย ผู้เข้าชิงมีรายชื่อดังต่อไปนี้
อ้าวเริ่มตั้งแต่
KC ประเด็นเรื่องหุ้นลิ่งโหด ทุนใหม่กำไรอื้อ
นะคุณผู้ชมครับต้องเป็นอย่างนี้ KC หุ้นลิ่งโหด ช่างใจทุนใหม่จะลากหรือว่าจะล่วง อย่างนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
นะคือหุ้นนี้เนี่ยคนเขาพูดถึงในฐานะว่ามันฮอตหลายวันเพราะว่ามีทุนใหม่เข้ามา
อืม
ซื้อในราคาแค่ 2.60 บาทแต่ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมมันวิ่งหุ้น
อืม
KC เนี่ยราคามันวิ่งตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ย3
โห
วันเนี่ยโดน SP แต่ว่า 2 วันสุดท้ายเนี่ยพฤหัสกับศุกร์เนี่ยวิ่งเซลลิ่งโชว์เซลลิ่ง 2ลิ่งเป็นว่าเล่นอ่ะโอ้โห
อื ม โอ้
นี่ก็เลยเข้า มาชิงหุ้นสุดติ่งนั่นเอง
นะ
มาดูอีกผู้เข้าชิงหนึ่ง
ผู้เข้าชิงถัดไปคือ SCC ประเด็นเรื่องตัดขายมิชลินเกลี้ยง ฟาดกำไร 1,600 ล้าน
โอ้โห เป็นเรื่องราวนะฮะของปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือว่า SCC ครับจริงๆมันก็เป็นหุ้นที่คนบอกว่ามันได้รับผลดีจากราคาน้ำมันลงนะแต่เขามีเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยการตัดขายหุ้นทั้งหมด
อ่า อ่า อืม
10% ที่เขาลงทุนในสยามมิชลินกรุ๊ปเนี่ยให้กับมิชลินตัวแม่ที่ฝรั่งเศสไปนะก็ฟาดไป
ว้าว ว้าว
2,300 ล้านที่ได้เงินเข้ามาแต่ในเนี้ยต้อง book เป็นกำไรถึง 1,600 ล้านเนี่ย
ว้า
โอ้โห
ว
กำไรเลยนะครับรับรู้ไตรมาส 1ของปี58จ้า
และผู้เข้าชิงถัดไปก็คือ NDR ประเด็นเรื่องหุ้นเข้าใหม่สัปดาห์นี้โชว์เขียวและก็แรง
โอ้โห เป็นหุ้นน้องใหม่ในสัปดาห์นี้ครับหุ้นนี้เนี่ยทำยางจักรยานยนต์จานจากราคาจองเขาเนี่ย2บาท70
อืม อืม
สตางค์
โอ้โห
โชว์เหนือตอนเปิดเนี่ยเปิดวันพฤหัส
5 บาท
ไปที่ 5 บาท
อืม
แล้วก็ถูกกดลงมา
โอ้
ระหว่างวันนะและท้ายตลาดมีแรงดันขึ้นไป เลย5บาท60ถึง5บาท 60แล้วไปต่อวันศุกร์อีกโอ้โห
โอ้โห อ่า
ถามซิว่าเกิดอะไรขึ้นบริษัทแจงไม่มีอะไรในกอไผ่จ้ะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาก็ขยายแผนลงทุนตามปกติก็จะขยายเพิ่ม 30-40% ในปี
เออ อื
59 เพื่อที่ก้าวเป็น1ใน3ของผู้ผลิตยางจักรยานยนต์นั่นเองล่ะครับ
ม <coughs> เออเสียงแหบนี่เอาไปบอย
อ๋อ เป็นคาถาทำให้เสียงดี
เดี๋ยวก็เป็นควายไม่ไปเรียนกันเนี่ยนะ
ปะโท
ผู้เข้าชิง
ถัดไป
ถัดไปเลยนี่เลย SLC ประเด็นเลื่อนฟ้องผู้บริหารเนชั่นลบภาพแดงฮุบสื่อโอ้
อันนี้เป็นประเด็นครับคุณผู้ชมครับคือมันกลายเป็นศึกสงครามระหว่าง SLC ไปแล้วนะฮะกับเนชั่นนะกับผู้บริหารเนชั่นหลังจากที่ SLC เข้าไปถือหุ้นเนชั่นขณะที่ผู้บริหารของเนชั่นเนี่ยก็กลัวว่าจะมีการแทรกแซงก็ออกสื่อไปเปิดโปง SLC ยกใหญ่เลย จุดความน่าเชื่อถือหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งเนี่ยไปเอาไปโยงกับคุณวิชัยทองแตงทนายที่เคยสู้คดีให้คุณทักษิณในก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชมครับคนก็เลยบอกว่าแดงฮุบสื่อหรือเปล่าล่าสุด SLC ให้ทนายสุวัฒน์อภัยภักดิ์
เออ
คนนี้เป็นทนายของกลุ่มพันธมิตร
เออ
เขาไปฟ้องหมิ่นประมาทคนกลับรับมาบอกทันทีเลย
โอ้โห
จากแดงเฮ้ยเหลืองหรือเปล่าวะ บางคนบอกว่า
<laughs> สับสนสับสน
บางคนนี่ล้อเล่นๆว่า SLC ย่อมาจากสนธิลิ้มทองกุลคอร์ปอเรชั่น
โอ้โห
ไม่ใช่คุณผู้ชมเอางี้ คือเดี๋ยวจะบอกครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าข่าวที่ผมเข้ามาเนี่ยจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะแต่สิ่งที่ได้รู้มาเนี่ยคือว่า SLC เนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีการโยงใยไปสู่ว่าเฮ้ยทุนการเมืองอะไรหรือเปล่าก็เลยไปขอให้ทนายของกลุ่มพันธมิตรเนี่ยก็คือคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์เนี่ยเป็นคนฟ้องไปนะครับเพื่อที่จะทำให้เห็นว่ามันไม่เกี่ยวข้องแต่คนก็โยงกันไปมั่วเลยครับคุณผู้ชมครับรู้มาแค่นี้ส่วนจะหาทางออกไงต้องไปเคลียร์
เออ อืม อ่า เออ เออ ก็นี่ไงก็เลยได้เข้ามาชิงไง
เพราะว่าผมเองเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเองเนี่ยก็เคยอยู่เนชั่น
อืม
มาก่อนแล้วก็อยู่ที่ STV ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรักทั้งคู่นะจ๊ะ
เออ อยู่หลายที่นะเราเนี่ยเอานะมาตัวต่อไปอ่ะผู้เข้าชิงถัดไปก็คือ
จ้ะ
APL ประเด็นเรื่องง่ายดีเพิ่มทุนถูกคืนเงินกู้
คุณผู้ชมคือ APL ก็คือไอกิเพียวโฮลดิ้งตัวนี้เนี่ยพวกทำข้าวโพดหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อร่อยมากเลย
คือเพิ่มทุนจดทะเบียน300กว่า324 ล้านบาทคือเพิ่มทุนไป 50% อ่ะ
โอ้แม่เจ้า
นั่นแหละก็ขายให้ไปสัดส่วนนะ
อืม
2หุ้นเดิมต่อ1หุ้นใหม่
อ่า
ที่ราคาบาท 50ก็จะได้เงิน487
บัตร
ล้านถามว่าเอาไปทำอะไร คืนเงินกู้ไป227 ล้านแล้วตายผมก็ไปดูเฮ้ย มีความจำเป็นต้องคืนเงินกู้ขนาดนั้นเลยก็ไปดูหนี้สินต่อทุนปรากฏว่าหนี้สินต่อทุนก็ต่ำอยู่แค่
อ่า
0.67 เท่า
โอ้เขาอยากปลดหนี้ไง
เอาเหรอเข้ารายการปลดหนี้ไหมล่ะ
เออ โทรไปหาคุณตีอ้วนหน่อยนะ
ว่าแต่มันง่ายนะคืออยากเพิ่มทุนแกอยากเพิ่มทุนว่างั้นอ่ะแล้วก็ไปสร้างสำนักงาน5ชั้นของบริษัทอีกก็อากิเฟรชนะก็30 ล้านบาทที่เหลือก็ใช้เป็นเงินหมุนเวียนประเด็นก็คือว่าราคามันลากถูกไปที่2 บาทไงแล้วก็เพิ่มทุนในบาท50ใครๆก็ต้องซื้อแต่ประเด็นก็คือว่าจะเอาไปทำอะไรจ๊ะก็เขาบอกก็ไปคืนหนี้
อืม
ก็ คืนหนี้มันจำเป็นขนาดไหนแค่นั้นเอง
และในที่สุดก็ต้องประกาศผลเลยว่า ผู้ที่ได้รางวัลสุดติ่ง
หุ้นสุดติ่งสัปดาห์นี้ได้แก่
ประจำสัปดาห์นี้ ได้
KC ครับจากประเด็นเรื่องหุ้นลิ่งโหดครับ
อ๋อเหรอ
แหม เรื่องราวที่แบบว่าต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่ามันเป็นประเด็นอยู่นิดไม่ได้เป็นประเด็นนี้นะเป็นประเด็นมากเลยครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นก่อนหน้านู้นเนี่ยเป็นสัปดาห์ปูนน่ะ
อ่า อ่า
KC โชว์ซิลลิ่งหลายลิ่ง
ปึ้ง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 
จากปลายปีก่อนอ่ะราคาอยู่แค่บาท55มาปิดก่อนสัปดาห์ปูนนะ
เออ 5 บาท
ที่ 5บาท 20ปรากฏว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาก็แจ้งออกมาเลยว่า
โอ้โห
KC เนี่ยก็คือกลุ่มงามอัจฉริยะกุลเนี่ยคุณชายเนี่ยเขาถืออยู่ประมาณสัก
อืม
58%
อ่า
จะขายหุ้นให้กับคุณภัทรภพอิทธิสัญญากรในราคาหุ้นละ2บาท61สตางค์
อืม
โอ้โห ทีนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็ขึ้น SP เลยแล้วก็ถามเลยขึ้น3วันแหละขึ้น 3วัน
อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หลายสื่อมองเลยครับคุณผู้ชมครับว่าเปิดมาเนี่ยหุ้นร่วงแน่นอนว่าขึ้นไป5บาท20แล้วขายแค่2บาทกว่าเท่านั้นเอง
แล้วเป็นไง
ขอโทษครับพลิกครับ
โอ้โห
KC วิ่งชน ceiling อีก2วันทำการคือพฤหัสกับศุกร์เฮ้ยเพราะอะไรยังไง
โอ้โห ต่อเนื่อง เออ
ไปอยู่ที่ปิดสัปดาห์นะ8บาท75สตางค์
แม่เจ้า
โอ๊ยตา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 ยตอนนี้เกินกว่าราคาต้นทุนที่คุณภัทรภพเนี่ยทำสัญญากับทางด้านของกลุ่มงานอัจฉริยะกุลนะ2บาท61ใช่ไหมเกินไปเนี่ย 235% รวยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหแม่เจ้า
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแต่
อ่า
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ละกันคนบอกเฮ้ยทำไมมันลิ่งต่อไปเรื่อยๆฮะ
อ่า
บอกอย่างนี้ มันเป็นการทำสัญญาไงว่าจะขายที่2บาท61สตางค์แต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการโอนเข้ามาแบบอะไรมากๆที่เห็นชัดเจน
อืม โอ้โห
แล้วกว่าจะ tender ก็ต้องรอไปต้นเดือนมีนาคมนู่นน่ะ
อืม
ถึงตอนนี้เขาจะโอนเป็นล็อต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 เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่เขาเล่นกันเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผู้คุณอะไรนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมชื่อแล้วภัทรภพเนี่ย
อ่าพัฒนาเออ
คุณภัทรภพเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือหุ้นในมือก็ มีพอสมควรแต่ไม่ได้มีมากื
อ ม
พอไม่ได้มีมากปุ๊บเนี่ยขอโทษเถอะแล้วจะเอาอะไรมาเป็นกำไรขายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องวิ่งอยู่แล้วให้มันเกิน2บาทก้ว่า
โอ อ่า
ทีนี้เนี่ยก็ถ้าวิ่งเยอะเนี่ยมัน
2 บาท
ก็ถือว่าลดความเสี่ยงเขาครับคุณผู้ชมครับ
อืม
อีกสำคัญนะมันเป็นการวัดกำลัง
โอ
โอ้อาจารย์มันเป็นการวัดกำลังเลยทีเดียวเหมือนอาจารย์วัดกับทางด้านของใครอะสเปตูไฟ
้ ซุปเปอร์ไฟอ๋อคือคาถาเสกงาน
ไม่ใช่ด่าอาจารย์บ้าง
<laughs>
โทษ อย่างนั้นแหละคุณผู้ชมมันเป็นการวัดกำลังว่าเฮ้ยเรามีดีแค่ไหน
เออ
แล้วก็กลุ่มงามอัจฉริยะกุลเขาจะได้มั่นใจนิดนึงว่าเป็นยังไงก็ปรากฏว่าก็ดันรา
อืม อืม
คาวิ่งขึ้นไปถึงขนาดนี้ครับข่าวที่เล่นก็บอกว่าจะเป็นสภาพเหมือนกับรัฐศาสตร์ที่ถูกสิ่งเทคโอเวอร์แล้วมันวิ่งไง
โอ
แต่อัน้นี้เนี่ยคนเขามองอย่างนี้
มองว่า
คุณภัทรภพเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวจริง
อื
อาจจะเป็นคนอื่นๆอะไรยังไงก็มาเดี๋ยวมาดูนิดนึงว่าคุณพัฒนภพคือใคร
เออ อ่ะ
เขาคือคนที่ทำโครงการประเวศเพชรก็คือนักอสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยแหละ
โอ
เป็นหนึ่งในกรรมการของ
้
AJP เฮ้ยฝีมือเหมือนกันนะเอเชียจอยพาโนรามาอันนี้เนี่ยก็ทำช่องทีวีดาวเทียมนะ
โอ้ย อือหือ นะ
ก็มีสถิติซื้อขายขายหุ้น AJP อย่างมากมายครับกว่า 50 ครั้งในปีที่ผ่านมา
อืม
เป็นผู้บริหารซื้อขายมาก
ซื้อขายซื้อ
ตกเฉลี่ยเดือนละครั้ง <laughs> เดือนละ4 ครั้ง สัปดาห์ละครั้งอ่ะเอาว่ากันง่ายๆอ่ะ
โอ้เขาก็ทำหลายอย่างไงเป็นนักลงทุนมากเออ
ขอโทษเถอะขาย AJP เก่งเก่ง
อืม
คือขายในราคา 19 บาท 60 ได้อะ
อ่า
ตอนนี้เหลือ 14 บาทกว่า เก่งมาก
โอ้โหสุดยอด
<laughs> เก่งว่ะ
ขอเชิญมาอยู่
ชื่นชม ชื่นชม
เดี๋ยวเชิญมาอยู่ด้วย
อยู่ไหนอ๋อเหรอ
เออมาเป็นอาจารย์สอนการเล่นหุ้นเออต้องเป็นสอน
ต้องไปสอน ต้องไปสอน ที่ผ่านมาก็เคยยุ่งเกี่ยวกับหุ้น GEL อ่ะก็คือ General Engineering นะครับคุณผู้ชมครับ
เอ อ
แล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบในตัวของ คุณสุวัสดิ์ฤทธิ์ประตับพัลลภ
อืมผู้พันนะ
เคยบริจาคเงินพรรคชาติพัฒนาเนี่ย ก่อนการเลือกตั้งปี 57 เนี่ย เยอะนะ เกือบแสนนะจ๊ะเอ้ยเกือบล้าน
เออ โอ้
แล้วก็ด้วยการที่เขาเป็นกรรมการร่วมกับกลุ่ม AJP อ่ะ AJP เนี่ยกลุ่มโอสถานุเคราะห์ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งโอสถานุเคราะห์รู้จักในไทยเนี่ยรู้จักเปล่าว่าเขาทำอะไร
ทำอะไร
M150
โอ้โห
พลังฟิตปังอ่ะคุณผู้ชม
เอ็มร้อยละ
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
อ๋อกินแล้วฟิตปังเลยเหรอ
ฟิต
เออ
อาจารย์จะได้ไม่ต้องใช้พวกแมงวันสเปนแล้ว ปกติเสกแมงวันสเปนกินตลอดเลย้
โอ แหลมแหลม
นะ นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าไอ้นี่เป็นตัวเชื่อมหรือเปล่าสำหรับกลุ่มของ
อืม
M150 โอสถสภานั่นแหละ
เออ
หรือว่าไม่ก็มีเม็ดเงินจากกลุ่มชาติพัฒนา เข้ามาเล่นจากกลุ่มบริเวณโคราชอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็เคยสนับสนุน
เออ อืม
ให้บริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ยตอนนี้ล่มไปแล้วมั้ง <laughs> วินเอเนจีให้เติบโตได้ดี
อืมเออ
เอาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยมันคือเกมของหุ้นคุณผู้ชมต้องดูให้เป็นแล้วกันนะจ๊ะนี่ก็คือหุ้นสุดติ่งประจำสัปดาห์ยกให้แก่
เออ สี่
KC
แล้วนี่ทำไมไม่ไปเรียน
ฮะ
ฮะ
จบแล้ว
โอ้นึกว่าขายดอกไม้อยู่ อ่ะ
<laughs> อาจารย์เอาเปล่าโอเล่เอา
อันนี้มันโอเล่ไม่เกี่ยวอะไร
โอเล่เอาอาจารย์ถือหน่อย
เอาเหรอ
อ้าว100ครับ100 100 100 100ให้เปล่า 100ไม่งั้นจะเสกให้เป็นหมันนะ
เออ โอ้ ย ไอ้
ลาไปก่อน
เดี๋ยวบาย
สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวบอกนิดนึง
โอ้
วันครูครับ รักอาจารย์เชิดชูอาจารย์นะครับ ปาเจราจริยาโหติลากันไปก่อน สวัสดีครับ
เอาละบอย
ไหว้อาจารย์ ไหว้อาจารย์ไหว้อาจารย์ไหว้อาจารย์ลาไปละลาไปละ
เออ